สวัสดีเพื่อนๆนะครับ Attawit Champian จากเพจ Duck Ham by Balos นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 12 มิถุนายน 2564 เพื่อนๆกำลังรับชม 2 ช่องทางนะครับ ทาง Facebook Duck Ham by Balos แล้วก็ YouTube Channel Attawit Champian นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้พาเพื่อนๆไปดูวิธีในการแก้ไขปัญหาหน้าจอ YAESU FH-912 มีปัญหานะครับซึ่งเจอค่อนข้างบ่อย อาการนั้นก็คืออาการหน้าจอคล้ำนะครับ คราวนี้ จะมีรายละเอียดที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะว่าตัว 912 เนี่ย ด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นฟิล์มแบบสะท้อนได้นะครับ โดยการที่จะมีฉาก ที่เป็นเลนส์รวมแสงอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ ผมจะแสดงให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนฟิล์มเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุก่อน สาเหตุก็คือ ตัวฟิล์มหน้าจอเนี่ยเขาหมดอายุนะครับ คือสาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดจากความร้อนก็ได้นะครับ บางทีเราอาจจะไปตากแดดมานะครับ คราวนี้วิธีในการตรวจเช็คว่าหน้าจอของเราเนี่ยฟิล์มเนี่ยเขา เปลี่ยนแปลงหรือว่าเขามีปัญหาหรือยังเนี่ยวิธีการไม่ยากนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ สังเกตได้ด้วยตนเองนะ วิธีการครับ เวลาที่เรามองตรงๆเนี่ยจะมองปกตินะครับ แต่เวลาที่เรามองเอียงเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะเริ่มเป็นสีคล้ำละ ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหน ก็จะมองไม่รู้เรื่องกลายเป็นว่าเวลาเราใช้เครื่องวิทยุเนี่ย จะต้องมองให้ตรงนะครับ คราวนี้ การแก้ไขปัญหา เราจะต้องแก้ไข โดยการเปลี่ยนฟิล์มนะครับ เหตุผลเพราะว่าฟิล์มมันหมดอายุไปแล้วนะครับ ผมจะซูมให้เพื่อนได้ดูใกล้ๆ ก่อนที่เราจะ แกะเปลี่ยนกันนะครับ หน้าจอเป็น LCD นะครับ ชนิดเดียวกันกับเครื่องคิดเลข ยังไม่ใช่แบบกราฟิกนะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีจุด ที่แสดงผลที่คงที่อยู่ตลอด เดี๋ยวเพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะกันแล้วนะ โอเคครับ ผมจะแกะเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวขออีกทีนึงนะครับ อันนี้เอียงนะครับ ด้าน ไปทางขวาของเครื่องนะครับ ทางซ้ายของเครื่อง เอียงแค่นิดเดียวเอง ขนาดตรงๆยังแทบจะเห็นแล้วเห็นไหมฮะ เริ่มมีเงาเริ่มมีอะไรคราวนี้เดี๋ยวเรามา แกะเครื่องกันเลย ผมแกะฝา ไว้แล้วนะครับ จะได้ประหยัดเวลา แล้วก็น็อตเนี่ยเหลือแค่น็อตที่ ต่อกับ ขั้วแบตเตอรี่นะครับ เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็การแกะ FH-912 เนี่ยแกะไม่ยากเลยนะครับ แทบไม่ต้องบัดกรีอะไรเลยนะเพราะว่าเขาใช้วิธีการแนบสัมผัสนะครับยกขึ้นมาตรงๆได้เลยนะหลังจากที่เอาน็อตออกหมด คราวนี้จุดที่เราจะทำงานกันอยู่ที่ด้านหลังครับเพราะเราจะต้องแกะเอา ชุดเลนส์รวมแสงของเขาเนี่ยออกมานะครับ อยู่ตรงด้านหลังจะมีน็อตอยู่2ตัว เพื่อนก็เอาออก แนะนำให้ทำด้วยความระมัดระวังนะครับอาจจะ เบาๆมือได้ก็เบาๆมือนะเพราะว่าเวลาที่เราทำ จอภาพเนี่ย เนื่องจากจอเขาแตกหักได้ง่ายนะครับ ถ้าเราทำแรงๆไปบางทีมีปัญหานะครับ โอเคใจเย็นๆนะครับค่อยๆ แล้วก็เขาจะมีส่วนประกอบก็คือเลนส์รวมแสงที่เป็นพลาสติก แล้วก็ผลึก LCD ที่อยู่ด้านหน้านะครับจะมีตัวล็อกอยู่ด้านข้างข้างขวาอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆก็ปลดล็อกก่อนนะครับ ปลดล็อกแล้วอาจจะค่อยๆใช้ แหนบก็ได้นะครับค่อยๆ ช้อนจากทางด้านหลังออกมา ครับตรงนี้เราต้องใจเย็นๆนะ แต่ก็มีล็อกตรงนี้ด้วยครับขออภัย มีล็อกด้านล่างด้วยนะต้องดูให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมเอาจากด้านล่างออกก่อน โอเค ก็ด้านข้างนะครับ เอาละ ให้เบามือนะครับเพราะว่าจอมันค่อนข้างจะ บอบบางนะครับ เดี๋ยวผมขอส่องก่อนนะ สักครู่นะครับ ก็คือล็อกที่เดิมครับแต่ว่าให้เอาล็อกออกให้หมดเท่านั้นเอง แล้วก็สไลด์ด้านข้างขึ้นมาจากด้านล่างครับ ค่อยๆค่อยๆสักครู่นะครับ โอเคนะครับค่อยๆสไลด์ออกมา ก็อาจจะมีหมอนรองจอนะครับติดอยู่ก็ไม่เป็นไรนะค่อยๆนะครับดึงออกมาแบบนี้ สไลด์ออกมาแบบนี้ แล้วก็เอาหมอนรองจอออกไปเลยก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวเวลาที่ติดตั้งจะได้ติดง่ายๆนะครับ ดันออกไปเขาจะหลุดออกมาแบบนี้ละ ทีนี้ก็มาดูปัญหากันนะครับปัญหาดูด้านหลังก็รู้แล้วนะครับเกิดจากฟิล์มด้านหลังเลย ตอนนี้ผมจะมีฟิล์มที่เป็นชนิดเดียวกันกับฟิล์มด้านหลังเลยมาเปลี่ยนนะครับปกติเนี่ยเมื่อก่อนผมจะใช้ฟิล์มด้านหน้าไปไว้ด้านหลังแต่มันจะใสใช่ไหมแล้วเราค่อยหากระดาษไขไปวางแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเพราะว่า เราสามารถที่จะหาฟิล์ม ชนิดเดียวกันกับของเดิมได้แล้ว งานก็จะออกไปดีนะครับผมจะใช้มีดโกนนะครับมา เอาฟิล์มด้านหลังออก แนะนำให้ใช้มีดโกนคมๆนะครับ เพราะว่างานที่เราทำจะได้ ชิ้นงาน1ชิ้นงานปลอดภัย2งานออกไปดีด้วยนะ พวกคราบกาวคราบอะไรจะออกหมดนะครับ ผมลอกมือก่อนลองลอกมือดูก่อนถ้าเกิดว่ากาวมันออกมาได้นะครับเราก็ลอกมือแต่ลอกเบาๆนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจออาจจะมีปัญหาได้นะครับก็ลอกแบบนี้ครับ ค่อยๆทีละนิดนะ ไม่ใช่แบบดึงแบบนี้ไม่ได้นะครับแตกนะหักนะครับ ค่อยๆไล่แบบนี้ครับ ใช้นิ้วกดไว้ แล้วก็ค่อยๆดึงทีละจุด จะเห็นว่าผมไม่ได้ใช้แรงมากใช่ไหมฮะ เอาละเรียบร้อยครับ กาวก็เหลือแค่ตรงที่เราเสาะแตะนิดเดียว ทีนี้แนะนำเพื่อนๆนะครับให้ใช้ ผมจะใช้ตัวโทรศัพท์มือถือ นะครับเหตุผลเพราะว่าโทรศัพท์มือถือเขา จะดำสนิทใช่ไหมเราก็สามารถที่จะรู้ว่าเวลาที่เราทำงานไปเราจะรู้ว่าฝุ่นมีไหมนะครับ แบบนี้ครับ ใช้มีดโกนเหมือนเดิมนะครับ ให้หมดจริงๆนะครับที่เป็นคราบกาวเก่าๆหรือว่าคราบความสกปรกเนี่ยเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยแรกๆครับเวลาที่เราเปลี่ยนฟิล์มไปมันจะเปลี่ยนได้นะมันไม่มีปัญหาเลยครับฟิล์มก็จะติดแน่นเนี่ยแหละแต่ว่าทิ้งไปเวลานานๆไปปุ๊บเนี่ยฟิล์มเขาจะล่อนลอกออกมานะครับ ขอบมันจะเด้งออกมา แทนที่ เราทำงานครั้งเดียวกลายเป็นว่าต้องกลับมาแก้งานอีกนะฮะก็ ใจเย็นครับ มันอาจจะเปลือง มีดโกนหน่อยแต่ว่าเรา ได้งานคุณภาพนะครับก็ ใจเย็นนะครับระหว่างนี้ก็ดูไปด้วยว่ามีฝุ่นเกาะตรงไหนหรือเปล่านะครับถ้ามีก็ใช้ มีดโกนไป ค่อยๆเอาออกสะกิดออกนะครับ เอาละ หลังจากนี้ผมจะตัดฟิล์มด้านหลัง ผมเอาไปเทียบก่อนนะครับ เอาละ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมตัดฟิล์ม ส่วนของการตัดฟิล์มเนี่ยแนะนำให้ตัดแนวเดิมนะครับเพื่อนๆ เช่นถ้าสมมุติเขาเป็นแนวนอนเพื่อนๆก็ตัดแนวนอนนะต้องเอาฟิล์มมาเทียบก่อน ครับ จะได้คือถ้าเกิดว่าเราทำผิดเนี่ย ข้อเสียก็คือว่าฟิล์มมันจะกลับด้านนะมันจะกลับเฟสกันนะครับจาก ตัวหนังสือสีปกติตัวหนังสือเราเป็นสีดำใช่ไหมพื้นหลังเป็นสีขาวมันจะกลับกันหมดเลยครับ ก็จะกลายเป็นตัวหนังสือเป็นสีขาวพื้นหลังเป็นสีดำนะครับแต่บางคนเขาก็ชอบนะ เพราะว่ามันอาจจะ ดูแล้ว อาจจะ แปลกตากว่า เห็นมีเพื่อนหลายคนทำแบบนั้นนะครับก็คือกลับด้านกลับเฟส ผมกำลังตัดฟิล์มนะครับเดี๋ยวขอเวลาเพื่อนๆสักครู่นะ ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าสะดวกยังไงช่วยแชร์วิดีโอนี้นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราที่อาจจะยังไม่ทราบว่า มี เพจหรือว่ามี Facebook ที่ทำเกี่ยวกับ พวกอุปกรณ์สื่อสารนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะเหลือด้านหนึ่งที่ไม่ตัดมาตัดให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆจะได้ทราบนะครับดีผมเอาไปเล็ง ถ้ามาตัดตรงนี้เดี๋ยวจะมองไม่ค่อยชัดนะอ่ะฟิล์มจะเป็นอาจจะแผ่นใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับเวลาที่เรา เล็งเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเล็งตามแนวเดิมของฟิล์มนะครับไอ้ของจอนะเช่นเป็นแบบนี้ใช่ไหม ก็ควรที่จะเป็นแบบนี้ ถ้าบางทีเราอาจจะเป็นแนวตั้งเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอก พื้นหลังจะเป็นสีดำทันทีเลยนะครับมันคือการกลับด้านนั่นเองนะครับ โพไลท์คือการหักเห ครับโอเคเพราะนั้นเรารู้แล้วเนาะ เตรียมพร้อมนะครับผมจะติดฟิล์มละ อันนี้ผม ต้องทำให้โต๊ะมันเอียงนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันแสงมันจะสะท้อน เพื่อนๆจะมองไม่เห็นนะครับโอเคมีฝุ่นแล้วอย่างนี้ต้อง เก็บฝุ่นก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวติดไปมีปัญหานะ เรียบร้อย ฟิล์มเนี่ยจะมีอยู่2ด้านเพื่อนๆ ฟิล์มจะมีด้านกาวที่ไปแปะกับผลึกแล้วก็ด้านหลังนะครับดูดีๆนะเขาจะมีจุดสังเกตอยู่ เราก็ลอก สติ๊กเกอร์กัน กาวออก หลังจากนี้อย่าเอามือไปโดนนะครับ แล้วเราก็ วางคว่ำฟิล์มลงไป กด ตรง ปลายด้านใดด้านหนึ่งออกก่อนนะครับ ให้แตะไปก่อนแต่วันนี้ผมลืมไปครับผมลืมตัดผมบอกว่าจะตัดให้เพื่อนๆดูใช่ไหม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวติดด้านนี้เลยนะ สักครู่นะครับ ติดแบบนี้นะครับ ใจเย็นๆครับเพื่อนๆเพราะว่า ตอนนี้ถ้า ติดเอียงติดไม่พอดีเนี่ยยังแก้ไขได้นะครับแต่ถ้าลงไปแล้วนี่ ต้องเปลี่ยน ฟิล์มเท่านั้นเลยนะต้องไปตัดใหม่อย่างเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะทำแล้วแนะนำให้ดูดีๆก่อนนะครับให้ค่อยๆทำนะครับแล้วผมก็จะกลิ้งนิ้ว ลงไปที่ด้านล่างก่อนแล้วก็ด้านบน แบบนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยผมใช้น้ำนะ เป็นตัวช่วยนะครับแต่ว่าสมัยนี้ พอเราติดไปบ่อยๆครับถ้าเกิดเพื่อนๆติดบ่อยๆเพื่อนๆก็จะพอรู้ มุมละพอรู้แรงแล้วเราก็ ลงได้นะครับ แบบนี้เลยง่ายๆแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอไปแต่งฟิล์มนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ ไม่ได้ตัด ออกนะครับสักครู่นะเพื่อนๆ เคยเจอปัญหาฟิล์ม ดำค่อนข้างบ่อยนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะ ตากแดดครับเพื่อนๆเจอแบบบ่อยมากเลยเพราะว่าเวลาตากแดดเนี่ยฟิล์มมัน โดนความร้อนก็จะ คล้ำได้นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนแปลงอาจจะ ทำให้กาวเนี่ยมันไป ทำปฏิกิริยากับ สารที่เขาฉาบไว้เป็นสีบอลๆก็ได้นะครับอ่ะนี่ให้เพื่อนๆดูก่อนเดี๋ยวตรวจสอบคำตอบกันก่อนที่เราจะไปติดตั้งจริงนะครับอ่ะอันนี้มองตรงได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวโฟกัสให้ดูใกล้ๆเลยนะมองตรงก็ได้เหมือนเดิมใช่ไหมอันไหนลองมองเอียงดูนะครับนี่เอียงก็ได้เห็นไหมครับ เอียงก็ปกติเอียงซ้ายเอียงขวาได้หมดเลยบนได้ล่างได้นะครับ นี่แหละนี่คือปัญหาคือฟิล์มส่วนใหญ่จะเป็นฟิล์มด้านหลังนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆทำตามนี้แล้วเอ้ายังคล้ำอยู่ ยังคล้ำแต่ว่าคล้ำน้อยลงนะครับดีขึ้นนั่นแหละ แสดงว่าฟิล์มด้านหน้าก็ต้องเปลี่ยนแต่อันเนี้ยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับด้านหน้า คือโดยปกติเนี่ยจะบอกเพื่อนๆว่าฟิล์มด้านหน้าเนี่ยโอกาสเสียสำหรับ รุ่นใหม่ๆนี่มันน้อยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเราจะติดตั้งจริงละด้านหลังเนี่ยเขาจะมีกันรอยนะครับเราก็ ค่อยๆลูดเอา กันรอยออก ครับต้องเอาออกนะเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะครับออกได้ เรียบร้อย ก็เหมือนเดิมครับติดตั้งเข้าไปสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆเอาลงนะเพื่อนๆค่อยๆอ้าตรงล็อกก่อนนะครับ เรียบร้อย ดูความเรียบร้อยอีกทีนึงนะครับ ติดตรงไหม แล้วก็ มาที่ด้านหลังนะครับใส่ หมอนรองจอเข้าไปได้เลย แบบนี้นะครับ ฝรั่งจะเรียกว่า conductive rubber นะครับ โอเคแล้วเราก็ วางคว่ำหน้าบอร์ดลงไปนะครับเดี๋ยวเราจะ ตรวจคำตอบดูซิว่าหลังจากที่ เราใส่ไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยผลการทดลองเราเป็นยังไงนะครับมันโอเคหรือยังมันดีขึ้นไหมนะ ใส่น็อตด้านหลัง2ตัวครับ ที่เดิมเลยนะ แต่ตรงนี้แนะนำเพื่อนๆครับ เอาแค่พอมือก่อน เอาแค่ใส่สุดยังไม่ต้องขันแน่นนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะใช้วิธีในการเฉลี่ยนะเพื่อนดูนะ เอาแค่พอไปแตะครับพอเริ่มตึงๆนิดนึงหยุดนะครับ แล้วก็หันมาอีกข้างครับ ให้แรงพอๆกัน เพราะถ้าเกิดว่ามากไปนะครับมันจะยกด้านใดด้านหนึ่งนะอีกด้านหนึ่งมันจะลอยเลยนะครับ เอาละ ไม่แน่นจนเกินไปนะครับเอาแค่ตึงๆมือ โอเคคราวนี้เดี๋ยวผมจะ ประกอบกับบอร์ดเลย ขันน็อต2ตัวนะครับขั้วลบและขั้วบวก ตรงนี้ก็ขันแน่นหน่อยก็ได้นะ ต่อไปเป็นการเปิดทดสอบหน้าจอเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้ทดสอบภาคส่งนะเพราะนั้นก็เอาแค่จอติดก็พอนะครับส่วนขั้วสายอากาศยังไงเนี่ยคงไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าไม่ได้เช็คขนาดนั้นนะครับอ่ะ โอเคมาดูที่ ด้านหลังนะครับ ขั้วลบอยู่ตรงนี้นะ ขั้วบวกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาเช็คเนี่ยใช้แรงดันไฟน้อยๆก็พอ เพราะถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไป เรายังแก้ไขได้นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง เครื่องจ่ายไฟที่ limit กระแสได้เนี่ยเอาน้อยๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรา test แค่หน้าจอเนี่ย แค่ตัว LCD drive เขาทำงานนะก็คือ CPU ทำงานเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเคผมจะเปิดเครื่องนะครับเครื่องนี้เขาตั้ง password ไว้ โอเค password สักครู่นะครับ เรียบร้อยเป็นไงครับเพื่อนๆ ตรวจคำตอบนะลองดู เอาทีละด้านนะ อันนี้มองตรงต้องได้อยู่แล้วใช่ไหมครับมาลองเอียงไปทางขวาของเครื่อง ชัดนะครับดูทางด้านซ้าย อ้อชัดครับชัดมากนี่ขนาดเอียงไปจนจะสุดแล้วนะยังมองเห็นอยู่เลยนะครับตอนแรกเนี่ยเอียงแค่นี้ใช่ไหมค้ำแบบเริ่มมองตัวเลขยากแล้วนะครับต้องเพ่งละ เนี่ยได้หมดนะครับด้านบนได้ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับยังไงขออภัยนะเพื่อนๆ เนื่องจากถ่ายใกล้จริงๆนะ โอเคนะครับบนล่างได้หมดนะครับไม่ค้ำแล้ว นะครับเป็นการ แก้ไขปัญหา YAESU นะครับ FH-912 อาการจอคล้ำ ก็ทำง่ายๆโดยวิธีนี้นะครับแนะนำเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะทำเองนะครับ สามารถที่จะสั่งฟิล์มประเภทนี้ได้นะครับฟิล์มแบบนี้ ฟิล์มด้านหลังนะครับฟิล์มด้านหน้าก็มีนะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดเดียวกันแล้วก็ของผมเนี่ยมีความพิเศษก็คือว่าตัว backlight สามารถจะส่องทะลุได้เหมือนเดิม backlight คือตรงนี้ครับ เวลาที่ ไฟด้านหลังเนี่ยด้านล่างเนี่ยเขาส่องออกมาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราติดเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยได้ฟิล์มมามันจะเป็นชนิดที่ ไฟส่อง backlight เนี่ยไฟส่องออกมาจากเลนเนี่ยมันจะส่องไม่ได้นะครับปัญหาก็คือว่ามันจะ ไฟเวลากลางคืนจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันทะลุไม่ได้แต่เนี่ยคือ เขาผ่านได้ นะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟให้เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวปิดไฟให้หมดโต๊ะเลย อึ๊บ นะครับเดี๋ยวผมกดหน้าจอ เห็นไหมฮะ ซูมใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือ หลังจากที่ กด หลังจากที่เราเปลี่ยนฟิล์มไปแล้วนะครับก็คือ backlight เนี่ยส่องสว่างขึ้นมาได้ ผมจะเพิ่ม ISO ขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับอย่างนี้ค่อยชัดเจนหน่อย ลองเอียงดูนะครับนี่ในที่มืดนะ เอียงไปทางซ้ายของเครื่องมองเห็นนะครับนี่เอียงจนจะสุดอยู่แล้วนะ เอียงทางขวา มองเห็นนะครับ นี่ขวามากเลยนะยังเห็นอยู่เลยนะครับ ต่อไปด้านบนเห็นนะครับด้านล่างก็เห็นนะแต่ว่าจะบอกนิดนึงฟิล์มเนี่ยปกติด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แหละครับมันจะมองไม่ค่อยชัด แต่โดย หลักๆแล้วเนี่ยเห็นชัดนะครับ โอ เคนะครับก็เป็นแนวทางนะ ลองสอบถามดูนะครับเพื่อนๆที่สนใจจะทำเอง โอเคฝากเพื่อนๆนะครับ แนะนำติชม ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดขัดปัญหาการใช้งานวิทยุสื่อสารหรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านก็ได้นะครับลอง สอบถามมาดูที่ทางเพจ Inbox ก็ได้นะครับหรือทาง YouTube ก็ได้นะครับโอเคในคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ ผม Attawit Champian สวัสดีครับ